ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ มาบอกเล่าบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ได้รับทราบค่ะ ถึงภารกิจต่างๆที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ พันเอกรัฐนนท์รัตนโสพล ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนและยานพาหนะ ดำเนินการสำรวจนะคะ ช่วยเหลือและบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัย ในพื้นที่อำเภอปัวและอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน และทำการประสานการปฏิบัตินะคะ ให้รับทราบสถานการณ์พื้นที่ประสบภัยเพิ่มเติมกับผู้นำชุมชน เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึง ณ บ้านเฮียตำบลศิราแหง บ้านนาปาน ตำบลสถาน อำเภอปัว และบ้านพลู ตำบลพญาแก้ว อำเภอเชียงกลาง จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดตรวจนะคะ การปฏิบัติในการผ่อนคลายและการใช้มาตรการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยลงพื้นที่ไปยังร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตลาด ศูนย์การค้า ผลการตรวจและการประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ดี ซึ่งผู้ประกอบกิจการร้านค้า ผู้ให้บริการ ผู้รับบริการ ต่างก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรค และก็ยังมีการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ และการบันทึกลงทะเบียนข้อมูล ผู้ใช้บริการในสถานประกอบการ ร้านค้าต่างๆ แต่ทั้งนี้ชุดตรวจของเรานะคะ ก็ยังได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติม และเน้นย้ำการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ